สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องล็อกกี้ดีสายจ๊วดครับ ตอนนี้ก็ ส่งท้าย คลิปของวันครับด้วยการเอาหัวทิ่มลงไปครับตาชัย <laughs> เสียดากให้แมคโครจนได้ครับวันนี้ หลังจากที่หัวเราะตะนันมาทั้งวันครับนี่นี่ หมดแล้วครับจบแล้วครับวันนี้จบแล้ว ก็สี่โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวขยับรถก่อนนะ เดี๋ยวเช็คเที่ยวกันครับ เช็คเที่ยวกัน ว่าผมจะได้กี่เที่ยวนะ วันนี้มาสายด้วยครับมา สิบโมงครับ ทีแรกว่าจะไปเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาลนะครับไม่ได้ไปครับ ว่าจะเอารถไปทำด้วย ก็เลย มาสายจะได้กี่เที่ยวครับมาดูกัน จะได้เท่าคนมาเช้าไหมครับนี่
ได้ยินบ่ มันบ่แม่นเป็นผ้าใบมันเป็นยางเดือนเท่ไปมันก็ขาดอยู่
<laughs> ผ้าใบขาดอีกแล้วครับพี่น้องชมดูหลาย
ว่าขาดแล้วอัดกองหวานได้บ่ยีบ่บอกเลยเขาไว้
โอ้ย
โอ้ยได้เกี่ยวเนาะ
อ่า
ไปใส่ รู้เดียดอีหลีไปใส่
หนึ่ง สอง
โอ้ยผู้ได้หลายเนี่ย
โอ้ปิวปิวปิวครับปิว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 
เดี๋ยวท้าใครตีหนูจะ
เออเออ
หนึ่งสองสาม
สามร้อยต่อสองร้อยไหม
ห้า
เงินสด
หก
เออมือ
เจ็ด
พักกันได้ดอกมือเอาไป
แปด
ได้แล้ว
เก้า
ไปว่าท่านใด
สิบ
จะมาถามมองก็ได้
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ครับผม ได้สิบสี่เที่ยวครับพี่น้องวันนี้ อ้าวคนมาเช้าได้กี่เที่ยวครับมาดูกัน
หก เจ็ด แปด เก้า
สามเที่ยว
สิบเอ็ด
หลีหน้าพร้อมพี่น้อง
สอง สาม สี่สิบห้าสิบหก
โอ้ยหลายก็ผมสองเที่ยวสำนันละ
เออ
เอามาเบิ่ง มาเบิ่งของพ่อใหญ่วีได้จักเที่ยวนะพี่อะ
สิบสาม
เนี่ย
<laughs> ยังก็จะได้หน่อยก็ผมอ่ะ
เท่ทีมมินิเลยเที่ยว
เท่สิเราค่าเราค่าหอยลากเราลากอีกเนี่ย เอาดีก็เอาเลย
วันนี้มาเบิ่งมาเบิ่งสายแรงพี่น้องรถแรงมาเบิ่งรถแรงจะได้หลายบัดใดสายโอ้จวดกว่าล็อกกี้ ขั้นขาวนี่ มาเบิ่งว่าเราสิได้หลายบัดใดเด้อ
ว่าเราเราไปบ่อยลงไปแล้วว่าหนามาเลยไป ปืนไปบวก
เว้ยคันคันบวกคันบน ไถเป็นคู่ไหว
นี่ครับเก็บรถแล้วครับเอาแมคโครจอดแล้วครับวันนี้
โอ้ยผมไม่ผ่าน
เลิกงานแต่หัววันครับจะไม่ทำงานเหมือนที่โทรหนึ่งเรานะ เพราะว่าแถวนี้ สี่โมงเขาให้เลิกครับ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน
ฮะ เจ้าก็บอกว่าดี
อืม
แย่งดีเนี่ย
นี่ครับ
ข้ามาฆ่ารถเบาเสียเปรียบขนาดเลย
<laughs> เสียเสียซื้อหมดเลยครับ
ว่าสิลงมามันอ้ำอ้ำถอยแล้วลงเลยหนาบัวของดีเลยนั่นเลดย่างดี
พ่อใหญ่เรา พ่อใหญ่เราบ่ยอมแต่นั่นมื้อนี้เราจมรถเปล่าเราบ่จมรถหนัก แล่นไปหัวซุบบับลงหันเลย
มันน่าจะบับลูกนะ
ต้นมอด ต้นมอดนี่ไปหอยมันขำนั่นเลยเนี่ย
อืม
ฮะ
ของอีหนอมาขำในพอดีก๊อกเลยเนี่ย
อืม นี่ได้ขาครับ
เลดย่างดีเนาะเอา
ขาเลตัวนี้ผมแก้ไปฮอดกรุงเทพพุ่นเด้นี่
บอก
จาก
กลับมาฮอดบ้านเฮาคือเก่า
เจ๊ดีเจ้า
คือบ่โยนเขากระยะท่าน ฮะ
เจ๊ดีเจ้าสมอง
อืม
บ่จักกันมันสิได้กันมันบ่ได้ว่า
แข็งเลยเลย
ดัดใส่ได้อีก อืม
ไอ้เนี่ยได้เกี่ยว ได้หลายหมูอยู่ดอก
บ่บ่ตาย
ก็ตายได้มีแต่ข้าของ
<laughs>
อย่าจะลื่นมันรถไป ตายมาแล้ว
หนักเที่ยวเราไปไปหนึ่งเขาไปเยอะนะ
ไปสร้างมันไปสร้างมัน
หนึ่ง
อืมนี่หนึ่งแถวได้นี่หนึ่ง เอา
อันนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวละสามร้อย
เฮ้ย
อืม
ผมเดี๋ยวไปเก็บเงินเลยมันบอก
เออเก็บเงินน่ะ
อืม
เก็บตัวมีเงินใส่
มื่นต้องถาม เดี๋ยวก็ซี่ซั่วเครื่องว่านว่าจ่ายแล้ว
<laughs>
จ่ายใช้จ่ายต้องเอา
เออเงินมันน้องสโน่น่ะคอย
นี่ เจ้านี้แล้วอยู่ในสาย
อืม
เจ้าเจ้าใดวะน้องสนุก
มัน
มึง
สองที่พ่อใหญ่
เลยว่า
มึงว่าได้บ่
ยาก
นาน
นับสองที่ล่ะเจ้านับสองที่ล่ะ
สองสาม
เออ
สี่
อืม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สอง
เก็บตัวเอา
สามสิบสี่ สิบห้าสิบหก
โอ้ซ้ำพ่อใหญ่นั่นสิบหกเที่ยวครับมื้อนี้
เนี่ยแหละครับเว้ย
อืม พ่อใหญ่วีได้หน่อยก็มู่
หน่อยตัว
ไปตัว
เท่ทีมไม่หนีกัน
ว่าให้ไปเพิ่นยังแดนลงไปไปว่าสิล้อล้อเพิ่นไปบ่ได้พอว่า เด้ว่า ไปตรงไปลงไปหารถอีขาว ไปไปเลี้ยวไปคอยออกมาจากไปพ่อก็บ่ดีโอ้
ตามว่าเลี้ยวไปหอดพวกกราฟเจ้าก็เลี้ยวตัวไปเลยนะ ก็เลี้ยวไปหัน
ว่าทางใหญ่ว่าตัว
อืม
เนี่ยถ้าผมปืนกันหรอไง
ไหน
พอเหยียบข้าจะได้
ตัวเมื่อยน้ำหมองเบือนเนี่ยอย่างนี้
อืม
เออมัน
เนี่ย
จะมาจากเศร้านี่มันแหงเพิ่น
อืม
เนี่ย
เราบ่มั่นใจเรานับใหม่แล้วครับ
เอ็ดสอง สาม สี่ ห้าหก
นั่นแม่เอาลงตัวหน่อย
เอาแล้วมันก็ซ้ำเก่ามันนั่นล่ะ นี่
นี่ได้สิบสี่เที่ยวครับ
สอง สาม
อืมเอาเอาไหม
สี่ ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สอง สาม สี่ห้าหก
โอ้นับนับดูต่อดูหลงได้บาดนี่
จำเก่า
อืม
หนึ่ง
อืม
สอง สาม
เอานับลงไป
สี่ ห้า หก เจ็ด
อืม
เก้า
เขาบอกก็ลงไปก็เอาลงไปเพียโอ้
สอง
ว่าก็การเด็กน้อยก็ไปกองทับหัวแล้วมาดีกินเอา
ยี่สิบห้ายี่สิบหก นะอ้าวมันลดหนาลงเลยมันขวากันขึ้นมา
เจ้าก็ลงไปอยากขึ้นเฮ็ดติดลมเมื่อยอ่ะ
สู้มือ
ปวดแอววัด
มือว่านจะว่าเบิ่งเสียหลียังอยู่ดากว่ายี่แถวอยู่มัดมือว่านนี้ <laughs> นี่ครับหลังจากเลิกงานนะครับก็จะเช็คเที่ยวครับ นี่ได้สิบสี่เที่ยวนะเมื่อวานได้สิบห้าเที่ยวครับ วิ่งสายทุกวันครับผม
ใส่ของ
มาวิ่งอยู่บ้านเนี่ย
อีสมนี่พอดีเลย
ถ้าอยู่ที่
บ่บ่ใส่กัน ว่าใส่กันไปแถว
โทหนึ่งนี่ก็วิ่งเช้านะครับวิ่งในเช้าหน่อย
มุนมือดี
ร้านเขาดี
นี่ดินนี้ที่เขาใส่ใส่นี่ก็คือจะเอาไปขายนะครับรถละสามร้อยบาทส่วนของผมไม่ได้เอาไปนะ
ครบเดียว
อันนี้ผมจะเอากลับบ้านนะครับ เอาไปใส่น็อกดาวน์ให้เสร็จนะครับ ถม
เอาไปหน้า
เพื่อจะเทพื้นน็อกดาวน์ให้เสร็จนะครับ นี่ สิบสี่
ทางน้ำมันก็บอก วีวีไปเอาทางน้ำมันมาใส่รถ
นับใหม่นะครับ
ใช่ทั้งมัน
หนึ่ง
นั่นน่ะ
สอง
สาม
สามสี่
ตามตัวไป
ห้า
สี่ประเทศ
หก
เฮ้ยจิมผมนี่เรียนไปทุกที่ผมนี่
เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่เที่ยวนะครับ
ได้ไรบ่
สิบสี่เที่ยว
บ่ได้เพราะตาย
เสียลิ
ไม่ได้ตัดไม้น่ะ
นี่ครับ
ตัดไม้ได้
ก็จบงานกันนะครับวันนี้ เสร็จแล้วนะครับ
ไม่เอาอยู่ที่
ก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
เอาใส่บ่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เออบ่ได้ บ่ได้ดอกของเจ้านั่น
เลิกงานยามเย็นก็ เช็คเที่ยวเรียบร้อยครับแล้วก็ บ้านใครบ้านมันครับพรุ่งนี้เจอกัน
เพราะมันบ่มีหู หลังมันน่ะ
วิ่งที่นี่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ แล้วก็ย้ายครับย้ายย้ายพี่น้องต้องย้ายแล้ว
เดียวเตะเขาให้หัวมันตายละ
อืม
แค่นี้นี่ ทางเขา ไงว่า
ห่อเขา ห่อเขาเนี่ยนะพี่น้องห่อเขาทีมงานรถดำแถวโซนอุบล บ่คือทางศรีเกษเด้โอ้ยทางบุรีรัมย์เฮาเด้ บ่ได้นอนบ่เด้ครับแมคโครก็จอดไว้นี่แหละนี่ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ อ่ะ เอาเอา <laughs> ดูดู
เอาไปใช้มันเปลี่ยนตัง
<laughs>
อย่างนี้แม่ใส่ของ
ถ้าเฮ็ดต้องเฮ็ดคือของพ่อใหญ่ก็ยังว่าห่วย ของนาวีนั่น
ต่ออีกกูซื้อมาแล้วเส้นหนึ่งบางทีต่อกูจะ
อืม
สร้างเขาดัดให้เลย
ไปให้ร้านสแตนเลสเลยให้เขาว่าเฮ็ด
ต่อไปซื้อขอต่อมาเอาเองนั่น
โค้ง โค้งมา
เขาบอกให้แล้วห่านมัน
อืม
ไปเฮ็ดเองมันยังไงขอต่อมาว่างอเอานี่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆด้วยน้องๆไว้เพียงเท่านี้กันครับ
เทียบเอา กระดาษใต้ขัดมันก็
อ่าซอยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ลองเสียบมันก็เกี่ยง แต่บ่ขัดมันดำดำ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม
เอาไหน